สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกกอกนะคะนี่นะคะ เอฟ ซี เปิดแล้วนะคะกระท่อมไม้ไผ่นะคะกระท่อมน้อยกลอยใจนะคะเปิดแล้ว ต้อนรับคณะทัวร์นะคะหรือว่า YouTube ของเราที่จะมาทำบุญนะคะ ทอดผ้าป่านะคะบ้านมะนาวนะคะไม่รู้จะมีเพื่อนมาพักหรือเปล่า แต่คุณแม่ทำความสะอาดไว้รอนะคะนี่ สองหลังนะคะทุกคนอุ้ยนะคะอันนี้ไฟโซลาร์เซลล์ จริงๆเดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มย้ายนะคะแผงลงมาไว้หลังคากระท่อมไม้ไผ่ค่ะสองสองแผงเลยนะคะเพราะว่ามีเรียบร้อยอันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกว่า โซลาร์เซลล์นะคะข้ามปุ๊บมันก็จะออกปั๊บเลยนะคะอัตโนมัติเลยนี่ พัฒนานะคะ ดูดีมากเลยค่ะทุกคนนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะอันนี้ คุณแม่ก็ใส่ที่นอนเข้าไปแล้วนะคะนี่ไง ก็มีผ้าม่านด้วยนะคะถ้าแต่จริงๆก็เย็นดีนะคะเนี่ย ขณะคุณแม่มายืนอยู่นะคะไม่ได้ใช้พัดลมก็โอเคอยู่นะเพราะว่ามีหน้าต่างถ้าสมมุติว่าเราต้องการปิดแล้วก็ยกไม้เข้ามานะคะนี่ไงอันนี้ก็คุณแม่ก็เอาที่นอนปิกนิกมาไว้แล้วค่ะนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หลังนู้นก็เดี๋ยวจะเอาลงมาไว้รอว่ามีคนมาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวถ้าไม่มาก็ไม่ได้เอาลงมา พัดลมก็พร้อมแล้วเดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มทำปลั๊กไว้นะคะ ไม่รู้ว่าชิดจะมาหรือเปล่า นี่เรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ โอ้สวยดีนะคะอีกหลังนู้น นี่นะคะหลังนี้คุณแม่ก็เก็บหมอนนะคะแล้วก็อะไรออกมาละ อันนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเลยนะคะมีพัดลมอันนี้เอาไปเช็ดทำความสะอาดก่อนยังไม่ได้เช็ดเลย ก็จะมีตัวใหญ่กว่านี้อยู่นะคะอันนี้ก็โซลาร์เซลล์เหมือนกันนะคะ ติดได้เลยค่ะอันนี้หน้าต่างก็สามบานเหมือนกันนะคะรับลมเย็นๆเลยนี่นะคะ โอเคเลย มองมาจากทางนู้นก็สวยงาม นี่เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะพา เอฟ ซี ไปดูตั๊กแตนนะคะคุณแม่เพิ่งเอาหญ้าให้เมื่อตะกี้นะคะ ไงทุกคน มากินหญ้าเต็มใบไม้เลยนะคะ เต็มใบหญ้าหวานเลยค่ะ นะคะเห็นไหมเนี่ย โอ้ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะคะนี่ จะออกหลายชุดอันแรกนี่คือยาวๆแล้วค่ะนี่ไงนี่ไง อันนี้น่าจะลอกคราบหนึ่งครั้งแล้วนะคะ ก็จะมีตัวเล็กๆขึ้นมาใหม่นะคะเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเช้าๆนะคะ ว้าว แทะเก่งแล้วนะคะเนี่ย ช่วงหน้าร้อนนี่ก็จะเลี้ยงง่ายค่ะนะคะไม่เหมือนหน้าหนาว อบก็ง่ายอยู่ค่ะนะคะออกเร็วด้วย นี่โอ้ยตัวอ่อนๆก็ออกมาใหม่นะคะบีบีน้อยก็มี นี่เดี๋ยวเราดูโอ้ยหอม หอมเอ่อพ่อนิ่มนะคะย่าง ย่างกุ้งนะคะซื้อมาหนึ่งร้อยบาท อิ่มทั้งบ้านเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ป่นก็ได้นะคะย่างแล้วก็เอาไปป่นใส่หอมกินกับผักกับอะไรได้หมด นี่นะคะเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ก่อน ดีจังเลยเนาะเราใส่ไอ้น้ำกระตรงขาเตียงแล้วก็ไม่ค่อยมีมดแล้วค่ะ นี่ดูแลกันไป เหลืออีกหนึ่ง นี่ค่ะหนึ่งกล่องนี่แหละเรายังไม่ทันได้ออกหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกนะคะว่า อันนี้เพิ่งออกวันนี้นะคะในกล่องนี้ เดี๋ยวก็เป็นวันที่สองพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็ดูตรงพื้นนะคะว่าออกหมดหรือยังเราก็สังเกตได้นะคะ นี่ไงโอ้ ตอนนี้เรายังทำความสะอาดอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่าตั๊กแตนยังเล็กยังอ่อนอยู่นะคะ รอให้เขาโตกว่านี้เดี๋ยวเราก็จะจัดการกับ มูลนะคะหรือว่าขี้ตั๊กแตนนะคะอันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะไม่มีกลิ่นอะไรเลยเพราะว่า มีแต่หญ้าทั้งหมดนะคะ นี่ไงโอ้โห เกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะอากาศร้อนยิ่งกินเก่ง นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กกว่าตรงที่กระท่อมหลังนู้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพอหลัวๆนะคะ เอฟ ซี แต่ก็เย็นดีแล้วค่ะช่วงกลางวันนี้โอ้โหร้อนมากเลยค่ะนะคะ นี่ กระท่อมน้อยกอใจนะคะนู่นไง สองหลัง บ้านนกดาวอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะด้านในเปิดเฉพาะด้านนอกไฟ ห้องน้ำก็พร้อมแล้วค่ะสองห้องน้ำนะคะ นี่ นี่ค่ะทุกคน อันนี้หนึ่งร้อยนะพ่อสุดคุ้มเนาะ ทีแรกพ่อนิ่มบอกว่าแทบไม่เชื่อนะเนี่ยหนึ่งร้อย
เออ
นึกว่าร้อยเขาติดป้ายหนึ่งกิโลนะคะก็
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ แกคิดผิดหรือเปล่า
ยังไม่ถึงโลเนี่ย
ยังไม่ถึงโลเนาะเบาเนาะ นี่นะคะทุกคนอันนี้ย่างเสร็จแล้วนะคะป่นก็ได้นะคะทุกคนกุ้ง
แล้วปนเลยแล้ว
ป่นแล้วก็กินกับมะเขือพวกผักอะไรต่างๆนะคะ ป้าดหนึ่งร้อยอิ่มทั่วไทยเลยนะพ่อ
อิ่มยกครัว
<laughs> อิ่มยกครัวเอเลี่ยนนะคะนู่นรอแล้วรอแล้วรอแล้ว
กินไก่วันนี้เอเลียนกินไก่นะจ๊ะ
เอเลี่ยนกินไก่ส่วนเรากินกุ้งนะคะป่นก็ได้อะไรก็ได้นะคะ นี่ไงโอ้ยหอมมาเลยหอมไปถึงกระท่อมน้อยกอยใจเลยนะพ่อ
บอก
ใช่
ไม่ต้องมาสุกเยอะ
น้องเขาบอกว่าเนื้อจะไม่หวานใช่ไหม
อืม
ป่น
พอดีได้สำ
เออ พ่อปิดไฟก็ได้เห็นอยู่เพราะว่านี่อยู่
นึกว่าคือโทรศัพท์ก็
ตุ๊กแกร้องหลายรอบแล้วพ่อ ฝนก็จะมาแล้วเปล่า
ว่ามันก็ลองทุกวันนะ
มามามาค่ะ เอฟ ซี นะคะมากินด้วยกันนะคะหนึ่งร้อยบาทแต่มันก็เป็นกุ้งที่ว่าเปลือกหนาเนาะ แต่สำหรับเราก็ดีใจแล้วกุ้งอะไรคะ
กุ้งแม่น้ำ กุ้ง กุ้งแม่น้ำไม่ใช่กุ้งน้ำจืดน้ำเค็ม
อ๋อเราเลี้ยงได้ไหมนี่
ได้
ในสระเราเลี้ยงได้ไหมเราจะลงไปหางมกุ้งกัน
ต้องมี ต้องมีบำบัดน้ำนะต่างหาก
อ๋อต้องให้น้ำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีออกซิเจน
บอกไม่ถูกเนาะ ออกซิเจนบ่ ต้องพันน้ำประจำใช่ไหม
ไม่ให้น้ำเสียนะ
อ๋อ อืมเดี๋ยวก็เรียกลูกๆออกมานึ่งข้าวไว้อยู่นะคะเนี่ย
นอนเฝ้าเลย
ไม่เป็นไรเอเลี่ยนให้มันร้อนนั่นแหละ <laughs> นี่นะคะเสาวรส มีแค่ต้นเดียวนี่แหละค่ะก็ถนอมอยู่ทุกวันนะคะเนี่ย ตอนนี้แตกนะคะเครือเยอะมากเลยเพราะนี่ว่าจะเอาให้ลอยออกไปนู่นแหละนะคะข้างๆเลย
นู่นลอย ต้นไม้
ก็จะให้ลามออกไปแล้วก็จะต่อเสาไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ ต้นเสาวรสรักษาเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าลูกโตมากที่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้นะคะ ตอนนอนนะลูกระเบิดเท่ากับสองกำปั้นนี่ อืม อ้าวใครละนอนตรงนั้นน่ะ นอนป้าดร้อนมันบ่ลูกบ่โอ้ไม่น่าละมันเย็นนี่ตรงนี้นี่ถึงได้ออกมานอนขนาดนี้นะ เอ้ยอ้วน บิ๊กเอ็มว่าไงลูก หางก็ไม่มีนานตึมนะคะโอ้ย ขอให้ได้ยินเสียงมอไซค์หรือว่า แสงไฟต่างๆนี่ลุกเลยนะคะทุกคนไปเฮาเขาละ เฮาไม่พอนะคะ <laughs> เฮาไม่พอยังไล่อีกดูทำท่า โอ้พอนอนตักน้ำหมอกนี่เองนะคะนี่ บรรยากาศนะคะโอ้โหนะคะมาทานข้าวด้วยกันนะคะวันนี้ จะป่นกุ้งนะคะเดี๋ยวเรียกลูกๆออกมาทานด้วยกันค่ะนะคะ กินกับผักกับอะไรก็อร่อยดีนะคะทุกคน นี่ไงบรรยากาศบ้านไร่ภูหลวงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะที่ตามดูคลิปให้ทุกคลิปนะคะย้อนหลังให้ช่องออฟกกอกค่ะนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ